สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมากับกิจกรรมปราบบอสซับนะคะ หรือบอสคุณลุงวุ้นเส้นนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการระบายอารมณ์นะคะ ไหนจะเป็นยังไงกันเอ่ยไปดูกัน นี่นะคะอีบอสคุณลุงวุ้นเส้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมนะคะก็มีจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ส่วนรายละเอียดรางวัลนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ กระบอกนี้มันหลงสับเลิศเนาะ ก็คือฟาดทีนึงหมดแมป ไอ้แบบมันไม่เลิศค่ะเนี่ย ว้ายแรงมาก ก็คือฟาดทีนึงหมด ด่านนี้มันจะมีการอีปะ นี่นะคะอีบอยลุงวุ้นเส้นนะคะ แหม วายลงซับไวเกินอ่ะ ใครโทรมาก่อน โทรมาไม่รู้เวลาเวลานะคะคนเนี้ย โนหนึ่งเรื่องลงดันนะคะกระบอง สำหรับวันนี้นะคะก็ จบกับการรีวิว บอสวุ้นเส้นไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปลงกันเยอะๆนะคะ